สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof ครับ วิดีโอนี้เป็นตอนพิเศษที่ผมเลือกเอาเกมที่เคยเล่าไปแล้วในช่วง Trailer Trailer รวมทั้งเกมใหม่บางเกมที่อาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลเยอะมากนะครับ มาอัปเดตให้ฟังรวมไปถึง trailer ใหม่ๆด้วย เอาเลยครับทั้ง เจ็ด เกมนี้มีข้อมูลอะไรมาเล่าบ้างมาลองดูกันเลยครับ เกมแรกที่ผมรอเป็นเบอร์ต้นของปีนี้เลยนะครับ ก็คือ Biomutant เกม Open World Action อาร์ พี จี ที่เราจะรับบทเป็นสัตว์กลายพันธุ์ผู้มีความสามารถในการต่อสู้ด้วยอาวุธรูปแบบต่างๆ โดยตัว trailer ล่าสุดก็ปล่อยตัวอย่าง gameplay ใหม่ๆ ทั้งฉากสู้บอส อาวุธใหม่ ฉาก cutscene นะครับ เรียกได้ว่ายิ่งดูก็ยิ่งอยากเล่น ซึ่งในช่วงท้าย trailer นั้นระบุวันวางจำหน่ายมาแล้วว่าเป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่จะถึง โดยเกมจะลงให้กับทั้ง พี ซี Xbox One และ PlayStation สี่ นั่นเองครับ เกมที่ สอง Prince of Persia Remake เกมระดับตำนานที่เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนตั้งแต่ยุค Famicom จนมาถึงการ reboot ในช่วง PlayStation สอง อีกทั้งตัวเกมยังเป็นรากฐานให้กับ Assassin's Creed นะครับ สุดท้าย Ubisoft ก็ไฟเขียวให้มีการพัฒนาโปรเจกต์ Prince of Persia Remake ขึ้นมา กระทั่งตัว trailer ถูกปล่อยออกมาสู่แฟนๆ เมื่อ หก เดือนก่อน พร้อมกับกระแสตอบรับในด้านที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะกราฟิกที่ไม่สมราคารีเมคเลย ส่งผลให้กำหนดการเดิมที่เกมจะวางจำหน่ายในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็ถูกเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดในตอนนี้แต่ว่าข่าวเรื่องของการยกเลิกนั้นยังไม่มีออกมานะครับ เพราะว่าดูจากกระแสตอบรับแล้วผมคิดว่าแฟนๆ หลายคนน่าจะรอเกมนี้กันจริงจังแน่ๆ ส่งผลให้ Ubisoft คงเข็นองค์ชายเปอร์เซียออกมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไงก็ต้องรอกันไปก่อนนะ เกมที่ สาม Among Us อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ใหม่ล่าสุดนะครับ เพราะว่าตัวเกมเพิ่งอัปเดตไปเมื่อวานกับแผนที่ใหม่อย่าง Airship ที่มีขนาดใหญ่กว่าเก่า รวมทั้งระบบการเล่นที่เพิ่มเข้ามาทั้งงานใหม่ที่ลูกเรือต้องทำ ระบบเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเลือกห้องเกิดได้ ระบบบันไดขึ้นลงนะครับ ทั้งนี้คุณผู้ชมที่มีตัวเกมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Account ของ Steam Epic Games Store Nintendo Switch หรือว่าบนมือถือก็สามารถเข้าไปเล่นได้ฟรีได้เลย นอกจากนั้นผมเข้าไปเช็คใน Steam ล่าสุดด้วยนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ skin ที่เราซื้อเพิ่มได้อีก สี่สิบห้า บาทด้วยนะครับ เผื่อใครสนใจก็ลองแวะเข้าไปดูกันนะ
Keep your eyes peeled. We definitely have an imposter here.
เกมที่ สี่ Speed Limit เกมแนว arcade เกมนี้ The Moof เคยเอามาเล่าเป็นวิดีโอ สอง ตอนที่ผมเน้นย้ำไปเรื่องความยากที่ผู้เล่นจะต้องมุ่งไปข้างหน้า โดยที่ห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับ เพราะว่าตัวละครของเราจะตายในแบบ single hit kill ทั้งหมดเลย โดยข้อมูลที่มาอัปเดตให้ฟังก็คือตอนนี้เกมวางจำหน่ายแล้วนะครับ ใครที่ติดตามหรือว่าเราเล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถกดเข้าไปซื้อได้ทั้ง Play สี่ Xbox One Nintendo Switch และก็ พี ซี เลยครับ เกมที่ ห้า God Strike คือเกมนี้มันมีปัญหาอยู่เรื่องนึงกับผมก็คือผมเคยทำแชร์ประสบการณ์เกมนี้ไปในช่วงที่ยังเป็น Early Access ด้วย แล้วปรากฏว่าล่าสุดทางผู้พัฒนาปล่อย trailer เวอร์ชันสมบูรณ์ออกมาเมื่อไม่นานนะครับทว่าเขาเปลี่ยนชื่อเกมเป็น God Strike ซึ่งถ้าที่ผมจำได้ก่อนหน้านี้มันไม่ได้ชื่อนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดจริงๆนะ ผมก็เลยหาวิดีโอของตัวเองไม่เจอ แต่ทว่าจุดเด่นของเกมนะครับ นอกจากภาพที่มีสีสันตระการตาแบบที่เห็นแล้ว ความท้าทายก็คือ God Strike ยังวางคอนเซปต์เกมให้เป็น roguelite ที่เน้นยิงเป็นหลักทว่าจุดที่ทำให้ชวนหัวร้อนก็คือเกมนี้ตัวเอกจะไม่มีเลือดนะครับ แต่ว่าจะให้เวลานับถอยหลังมา ซึ่งถ้าเราโดนยิง เวลาจะลดฮวบเลยเลยครับ และถ้าเราฆ่าบอสไม่ได้ในระยะเวลาที่มี ก็จะเท่ากับการเริ่มสู้บอสตัวนั้นใหม่เลยนั่นเอง ทีนี้ประเด็นที่จะมาอัปเดตก็คือวันวางจำหน่ายนั้นมีกำหนดออกมาแล้วนะครับว่า God Strike ตัวสมบูรณ์จะขายใน Steam กับ Nintendo Switch ในวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ครับ เอาล่ะต่อไปเกมที่ หก Death Door ประตูแห่งความตายเกมนี้ The Moof ยังไม่เคยเอามาเล่ามาก่อนนะครับ เพราะว่าตัว trailer เพิ่งปล่อยออกมาไม่ถึงสัปดาห์ทว่าตัวเกมก็ดึงดูดผมอีกแล้วนะคุณผู้ชมครับ โดยเรื่องราวนั้นเล่าถึงอีกาที่เป็นตัวเอกของเกม เขาทำหน้าที่สะกดรอยตามดวงวิญญาณที่หายไปให้กลับมาให้ได้ทว่าวิญญาณที่หลุดรอดกลับสั่งสมพลังมากมายเอาไว้ นั่นทำให้ทุกครั้งที่เขาเจอ อีกาของเราจึงต้องแสดงฝีมือเพื่อกำราบดวงวิญญาณเหล่านี้ให้อยู่หมัดทว่า gameplay จะน่าเล่นแค่ไหนให้คุณผู้ชมได้ลองดู trailer อันนี้กันเลยครับ เอาละครับทีนี้ก่อนจะไปถึงเกมสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆก็อย่าลืมแวะไปที่ advice dot co dot th ด้วยนะครับโดยเฉพาะเดือนเมษายนนั้นทาง Advice มีโค้ด สี่ เอ็ม ดับเบิล โอ เอฟ ที่สามารถใช้เป็นส่วนลดในการซื้อของต่างๆได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นมอนิเตอร์หูฟัง ซี พี ยู เครื่องปริ้นคีย์บอร์ดแล้วก็อื่นๆอีกมากมายยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เอาล่ะเกมสุดท้ายเกมที่ เจ็ด Demon Slayer Kimetsu no Yaiba ที่พัฒนาโดย Cyber Connect ทู ผู้สร้างโคตรเกมต่อสู้ที่เกมเมอร์หลายคนชื่นชอบมากๆมาแล้วอย่าง Naruto Ultimate Ninja Storm ฉะนั้นอนิเมะที่โด่งดังอย่างดาบพิฆาตอสูรก็สมควรเป็นฝีมือของ Developer ค่ายนี้ด้วยเช่นกันครับและผมคิดว่า Cyber Connect ทู น่าจะไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังแน่นอนโดยณตอนนี้ทางผู้พัฒนาได้ปล่อย trailer ตัวละครออกมาแล้วบางส่วนทว่ากำหนดการที่แน่ชัดยังไม่ได้ยืนยันนะครับแต่ว่าจะเป็นปีนี้แน่นอนโดยดาบพิฆาตอสูรเกมนี้จะลงให้กับ Play สี่ Play ห้า Xbox One Xbox Series X แล้วก็ พี ซี และนี่ก็คือข้อมูลอัปเดตทั้งหมดที่ The Moof สรุปมาให้นะครับใครรอเกมไหนอยู่บ้างก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนได้นะสุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ